เอาทำไมล่ะลูกอเอยู่กี่คนกันโยมโเนี<า>่ยฮะสี่คน,คนเด้แล้วสี่คน ทำอะไรกันบ้างไม่มีงานทำนะไม่มีงานไม่มีงานสี่คนนี้คือคนหนุ่มสามมาเลยหรือเปล่ามีลูกชายสองคนแล้วก็พ่อพ่อเลี้ยงลูกชายสองคนแล้วก็พ่อเลี้ยงแล้วลูกชายได้ทำงานไหมเขาเป็นคนพิการทางสมองทำงานไม่ได้พิการทางสมองอายุเยอะยังสี่สิบสองสี่สิบสอง คนยืนอยู่นั่นแหละ๋อแล้วแล้วอีกคนหนึ่งล่ะอีกคนหนึ่งตาพิการข้างนึงตาพิการข้างหนึ่งตาเสียแต่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ใช่แล้วแล้วก็ทําอะไรกคนก็ไปทางานตามไล่เก็บถั่วบ้างหักข้าวโพดบ้างแล้วก็โยมคนหนึ่งอายุเท่าไหร่ยกตอนนี้เท่าไหร่วะหกสิบแปดแล้วจ้ะหกสิบแปดแล้วแลโยมพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านไปทํางาน ไทยทําทได้สองวันตกงานมาเป็นเดือนเลยอ่ะหลวงพ่อไปทํางานอะไรได้สองวันทําก่อสร้าง<อ>เงินไม่ออกใะ้รเลยที่ศาลทํางานเงินไม่ออกเป็นสองเดือนทําไมไม่ออกไม่รู้เขาโกงละมั้งเงินไม่ออกสรุปแล้วตอนนี้รายรับเราได้มาจากจากใครตอนนี้ที่บ้านมีคนพิการ คนพิการก็ได้แปดร้อยกันสูงอายุหกร้อยแล้วผู้ชายอีกยังผู้ชายยังยังไม่ถึงห้าสิบห้าสิบกว่ากลายเป็นว่าสี่คนก็ทำงานอยู่สองคนอีกคนหนึ่งเพิ่งไปทำงานสองวันอีกคนหนึ่งก็ไปฉักกระโพดไปหัก โหดจีบตัวบ้งงานาง,งานมีทุกวันไหมครับพูไม่จ้ะวันนี้หยุดวันนี้หยุดไปก็ไม่ได้ถึงร้อยสองร้อยหรอกพอได้กินไปวันวันที่ที่การทางสายตาเรานี้คุยกันรู้เรื่องไหมรู้จะ้ะเ,เดี๋ยวขาคุยขันหน่อยนะ,ะคุยเส้นหน่อยเดี๋ยวก็อีนั่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวโยนวันนี้ก็ได้นั่งร่มๆนี่นะเอาเข้าอีมานนะ ยังไงสบายดีไหมไสบายดีออสบายดีนี่คือใครลูกชายเหรอเดินมาเต็มหลังเต็มที่มาแล้วนี่เอาก็อีมาเดี๋ยคุยกับรู้ตัว เราโยมวันนี้ด้วยโยมผู้หญิงเอ๊บอ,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 อ่าอ่านี่นี่เหรอทางนี้เหรออ่าเอาก็ยิีมงมาเอียงทำไมแล้วเออ่ามาโยมนั่งนี้นมวันนี้เรานมนี่สี่สิบกว่าแล้วเหรอสี่สิบสองอ่านั่งดูลกูกนั่งนั่ง ยมขยับเข้ามาได้แดดขยับเขย,เยับมาเออ้เยเข้ามาแดดยมขยับเข้ายิ่งหน่อยสี่สิบสองชื่ออะไรจ๊ะคมนายมุนนามสันนารินคมสรรนารินนะ,ะ,ะไ,ะ <40. S 2> ไนี้แล้ว ได้เรียนหนังสือไหมลูกเรียนจบป .6 ครับป .6 อ่านออกไหมออกครับไก่ต้มเค้นยังไงลูกไก่ต้มไก่ต้มเค้นยังไงสะกดเลยสะกดเลยก็แต่ไล่เมื่อไรก็ไก่ไม่เอกตัวเต่ามัวม้าไม่ทูครโอ้ไก่ต้มแล้วถ้าเป็นไก่ปิ้งไก่ปิ้งก็ไล่เมื่อไรก็ไก่ไม่เอก ป่อป่าทีไม่ไมตีครับเก่งเนาะทีนี้สูตรคูณอะท่องได้บ้างเออบางบางแม่ก็ลืมบางแม่ก็ไม่ลืมเอาเอาสูตรสามพอเอาสามหนึ่งสามสามสองหกสามหนึ่งเนสามสอหนคาเก้าสามี สามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบสามแปดยี่สี่สามเก้ายี่บแปดสามสามสิบสามเก้ายี่ยี่เท่าไรไปยี่แปดได้ไงไปเกินหนึ่งแล้วสามเก้ายี่เจ็ดแม่เอ้ครับสามสามเก้ายี่บเจ็ดอ่าแล้วก็สามสิบเป็นสามยี่สิบสาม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 สองสามยสิบหก สาสิบหกเก่งแล้วได้ทำงานทำการไหมลูกทำครับทำที่สมุทรสาครนขึ้นมาได้เรียนก,กว่าเนี่ยสมุทรสาคอนตองข้ามครัไปทำงานอะไรลูกทำงานทางรถไฟครับตะพานตะพานข้ามกองนั้นไปครับไปทำนแผนกไหนลูกตะพา,า,านข้ามในน้ำตะพานข้ามกอง ขันรถไฟขันขันนถครับแล้วแล้วเราไปทำแผนกไหนแผนกขันขันนครับขับรถขันขันน็อมีแรงไหมขันน็อตในในในลงบีมบีมมือแรงๆดูดิดเอาแรงงสุดๆเลยสุดอะไยังไม่เจ็บเลยไม่เจ็บไม่เจ็บอ๋อขันน็อตแล้ว ทำไมถึงกลับมาลูกนี่ทำไมเชือกตึงคอลูกออเออแล้วเขาให้วันเท่าไหร่น้วยที่พอโอ้รวยสิ <c oughs> แล้วไปไหนหมดเงินให้หมดแล้วครับมาได้เดือนเกือบสองเดือนแล้วมาได้เงินกว่าวใช้หมดเลยเไปไปซื้ออะไรลูกซีซี นมซี้อข้าวซื้ออะไรกินนะชอบกินนมเนาะแล้วกินกินเหล้าไหมไม่กินะนะเมื่อก่อนกินแต่เนี่ยเป็นอย่างนี้นะหมงพ่อเมื่อ,อก่นนอนเขาอยูเหล้ากินอะไรเรยอะไปทำงานแล,ล้วเมื่อไรจะไปทำงานอีกเดีเเ๋ยวเดี๋ยวมีงานทำเหมือนอ๋อแล้วที่ไปนี้เขาจ้างไปหมดงานแล,แล้วกลับเหรอครับ,รบอ๋อไม่ได้มีตลอดนะครับ มันเสร็จแล้วครับรอเสร็จแล้วก็กลับไม่รู้นอดจะแน่นหรือเปล่าไม่รู้บอกใส่ในนี่ต้องระวังหน่อยนึงไปได้ไม่กี่วันเรือคิดนึงเนี่ยเน็ตมันจะไหวไหมดูกระชับกระเฉงไหมโอเคเวลาเขาบอกเร็วๆจะจะจะทำไงบอกเร็วๆเร็วๆเร็วครับเร็วแล้วทำได้หมดนะคับในในลงนับหนึ่งถึงร้อยเร็วๆอะนับเร็ว

อนี่นี่สปีคยังไฮสปีกยังหรือหรือว่าโลสปีคแล้วตัวนี้มีมีเงินใช้ไหมไม่มีไม่มีแล้วนอนไหนลูกนอนนอนไหนนอนหลังนี้เหรออยู่กี่คนลูกอยู่ี่คนนะก็ี่ต๊ เดียวพี่ชายเลยก็บ่นพี่ชายก็พิการเลยนะพี่ชายก็พิการเหมือนกันเลยพี่ชายพิการใช่เปมาตาเสียไปข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วพี่ชายยังทำงานการได้ไหมล่ะได้แล้วแล้วนี่ใครนั่งอยู่แม่ ผมก็ทำได้นะผมไม่ไปเจ็บถั่วไอ้เนี่ยผมผมก็ทำได้ครับถ้าผมไปเจ็บถั่วเขียวสมันผมเจ็บไม่เร็วครับเจ็บเร็วไหมผมเจบมเมมเ็บไม่ค่อยเร็วเลยไม่ไปไม่ค่อยเร็วเขาเขาเลยผมเลยไม่ไปครับแล้วทีนี้จะกินยังไงไม่มีงานไม่มีอ่าเลยแล้วทำไงดีไม่มีงานไม่มีง <c oughs> เงิงน การเป็นสมองเหรอลูกสมองอมแต่ความจำยังดีอยู่นะลูก<อ>แล้วชอบสวดมนต์ไหมชอบผมสวดมนต์ร่วนพระในกันโดนสวดบทไหนได้บ้างตั้งนโมสามจบครับต้องตั้งดุนน้ำโมสามจบตั้งไงน้ำโมต่าเพราะว่าตัวขนาดตัวตั้งมาแต่เวลา,ต,าตั้งน้โมต,ต้องพนมมือไหมพนมอ๋อต้องพนมก่อนเอาลองดู นาโมจตัสสพระวัสตูนะตูตรมะสมมจตัสสะนโมจตัสสพระวัสตูะตูธรสมะนาโมจตัสสะพระวัสตูตูตรรมะนาโมจตัสสะงไงต่อนี่ใกลจะหลับแล้วเนี่ยแล้วไไงต่อยพอจบนาโมเสร็จแล้วมีไรต่อยเออห้างมาสรรวัตูพระวันุตังพระวันตังยัทมีชาวาัตตูวัตตารมุสมะ นมซามีตูดิวโนเพราว่าตวเโร้าตั้งตัวตั้งอามีหลับเลยใช่ไหมอะแ่น,นี้ก็พอแล้วครับน,นึกแล้วนึกแล้วหล,ลับเลยจากนี้ไปแล้วอีทีวีโศท่องได้ไหมได้ครับโอ้เดี๋ยวหลวงพ่อมีคาถาดีมาให้ถ้าได้ดีไปโศแล้วไม่ตกนรกแล้วจะนี้ท่องเลยเอาไหมมีมีมีพระคาถา แล้วเคยเคยสวดมนต์อะไรอีกไหมไม่เคยอเอาแล้วลูกลูกเคยบวชไหมไม่เคยครับไม่เคยบวชอ่อาทำไมอ่ะทำไมเคยบวชหน้าไฟ่สังพ่อน่ะครับอ๋อยังไม่เคยบวชแล้วทีนี้โยงจะโยเขยับมาคำ,คำอีกนิดเดี๋ยวจะได้ทราบแล้วทีนี้ครอบครัว าอาศัยโยมผู้ชายที่ไปทำงานสองวันนี้<ช>มาจุนเตียกับลูกที่ตาเสียข้างหนึ่ง<ช>ที่ไปเก็บพวกหักข้าวโพดเก็บถัวไแต่ได้เป็นครัง้งคราวไปแล้วถามตรงๆตัวนี้นบ้านเราพอกินพอใช้ไหมไม่จ้ะ อินโนเดียไม่ค่อยพอใช้แล้วคนนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อีกคนหนึ่งทำงานไปสองเดือนก็ไม่ได้ค่าแรงอีกคนหนึ่งงานก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง กว่าละร้อยสองร้อยเองอะไปหักกระโพดนี่เหรอบางวันก็ได้ไม่ถึงร้อยเลย้ะเรอตอนนี้สิ่งที่จําเป็นที่สุดโยมต้องการอะไรตอนนี้ที่ที่บ้านก่อนเงินนั่นแหละเป็นเป็นหนี้เฮ้ยเป็นหนี้เป็นหนี้ค่าอะไรเป็นหนี้เอาของลง เอาอะไรนะเอาตู้ใส่เสื้อผ้าห้าพันแล้วก็ยาพอบ้านเป็นเป็นโรคไปจำตัวเป็นโรคเกาอย่างรวมเป็นโรคเกาก <c oughs> อ๋อเป็นโรคเกาด้วย <c oughs> ก็ต้องซื้อ,อยากินด้วยใช่ไหม,มป็นนี่ตู้คืออะไรตู้ตู้ตใส่เสื้อผ้าก็เขานัดปีใหม่ยังไม่มีตังให้เขาเลย อ๋อทีแรกคิดว่าจะมีเงินให้ใช,ใช่ไหมทำงานก็เงินไม่ได้อ๋อตู้เสื้อผ้าตั้งห้าพันเลยเหรอตู้ <c oughs> ตู้อะไรแพงเกันไม่รู้จ้ะมีสี่สี่ห้องแล้วก็ยาลูกเกาอีกพันอ๋อมีของอยู่ในนั้นเรียบร้อยเป็นชุดยาเขาเหรอไม่ไม่ใช่จ้ะยาตั้งห้ายาพวกเก้าร้อยด้วนะแล้วปีใหม่มาเก็บพร้อมกันเลยหลังปีใหม่ทั้งตู้ทั้งยา ตอนตอนนั้นที่เป็นหนี้คิดว่ามีเงินจ่ายเพราะอะไรถึงถึงถึงยงกล้าเป็นหนี้เขาตอนนั้นเพเมื่อก่อนงานพ่อบ้านเคยไปทำงานได้เงินแต่นี้เขากงนะเขอถ้าก็ไม่โกงเราต้องได้เท่าไหร่ประมาณรุเยี่ยวเ้วเบิดเที่ยวไ,ป,ไป,ประมาณ 6, ห <ả? S 2> 6, 5, กพันหกพันหรือห้าพันบาท กินน้ำอยู่แย่แยงครับกินยาประจำในกินน้ำบ่อยกินยาประจำแต่ยาโรคเขานั่นแหละสามเดือนนัดทีนึ่งจะรับยายมากินตกลงจะต้องไปจ่ายหนี้เขาตอนหลังปีใหม่หเขาจะมาจีบแล้วถ้าไม่มีให้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงเขาจะเอาอยัางไง ไม่มีทรัพย์สินอะไรไหมล่ะที่จะให้เขาไม่มีมเดี๋ยวพอบ้านไปทํานี้ได,ได้ได้วันเท่าไหร่ตอนนี้ที่ไปมาสองวันนี้แล้วเขาไปแล้วกลับไหมไปกลับ,บไหมก,กลับเย็นได้ได,ได้ได้เป็นวันต่อว,วันหรือบางบางครั้งก็ได้เขาให้ห้าร้อยต่อว,วันสี่ร้อยบาง คุณช่างอะไร, <300 S 1> รสารทำก่อสร้างทำบ้านทำต่อเติมบ้านาทำไมถึงได้สามบ้างสี่บ้างห้าบ้างมันไม่เหมือนกันของคนจเจ้าจ้างกันไปไม่เหมือนกันแล้วแต่เขาจะให้หก็รับไปอย่างนั้นเลยที่ไม่มีงานก็ก็เอาถถูกก็เอากาให้ถูกก็ไป ถ้าอย่างนั้นจะย,ยขยับเข้ามานิดนเลยวันนี้นั่นีก็ได้เดี๋นี้นให้เลือกระหว่างให้เข้าสาร200กิโลกับกับข้าว กับเงินห้าพันบาทเลือกอะไรเขา้เขาข้าขหอมมะลิสองร้อยกิโลมีข้าวมีกับข้าวเอาไว้กินได้เป็นสองสามเดือนกับเงินห้าพันบาทเลือกอะไรอยากได้ตางนั่นแหไม่ใจนี่เขาแล้วทีนี้แล้วเงินที่จะซื้อข้าวมีหรือ ขา้าวเขาให้ที่ที่มีบัตรประชารชนเป็นรูดเอานะหลวงพอ่อก,ก็มีพอได้กินขา้าวถ้าได้เงินนี้ก็จะไปปลดนี่จ้ถ้าเขามาก็จะให้เขาไปเขามาเจีบหลังีใหมายเราคิดว่าหาได้ไหมถ้าถ้าไม่มีใครช่วยตอนนี้ไม่จ้ะ แล้วเรื่องพระเรื่องเจ้าสวดมนต์ไหว้พระบ้างไหมสวดสวดอะไรบ้างไหมก็เหมือนลูกชายที่น้ำมัวลังสรมมาสูดตายตัวเลยเอาเอางั้นก็ช่วยตรงนี้ไปก่อนก็คงถ้าห้าพันนี้โยมจะไปใช้นี้ใช่ไหมจะเอาเก็บไว้ใช้นี่เขาจะ เอาเอาไอา้อยโยมาสักเกตพันไปจัดทานนะทานครับยังกินเหล้าอยู่เลยไปกินทำไม รับไปเจ็ดพันนะลองนับดูที่ครบไปจะได้หมดนี่ครบแจก็บันหมดทุกไหมตรงนี้หมดค่ะแล้วต่อไปอย่าไปเป็นหนี้เขาอย่างนี้อีกแจก เราไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไรไถ้าไม่มีก็นอนคิดอยู่ทุกคืนะราลงเข้ากับเข้าวก็วกไม่ต้องใช่ไหม,ไมตรงนนี้พอไหมเจ็ดเจ็ดพันนี่พอยพอยพอ,อย่างพอจะดับดับดับทุกได้ยังดับได้ได้เลยนะะอะไปนั่นเรียบร้อยหัดพุดโทโธบ้างนะเพราะดูพื้นฐานมันจะไม่ค่อยมี เราสมไปพุทธโธใช่หลวงพ่อเลยอะไรเงี้ยอืมกินเหล้าอยู่บ้านน,นั้นไม่เอาไปนั่นนป็นอยู่บ้านใครนั่นนั่นเป็นบ้านคนลอ ใช่ไหมยืนอยู่เขาอยู่หลังนี้รู้ว่าอยู่ฝั่งนู้กปไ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 ป ต้นทุนไม่เท่ากันนี่คือาอนุเคราะห์อนุเคราะห์ไปไม่ใช่จนแล้วจะต้องช่วยไหมไหมต้องดูด้วยว่าเขาจนเพราะอะไรเขาทำยังไงชีวิตต้องดูเห็นกินเหล้าขวดเหล้าเมื่อกี้ยังถือเหล้ามาเห็นแล้ว เขาเขาลงโทษตัวเขาเองเราไม่เริ่มต้นช่วยตัวเองแล้วให้คนอื่นช่วยคงคงไม่ใช่นะนกี้ที่ช่วยก็เห็นว่าเด็กคนหนึ่งไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ก็เลยให้ไปบวกกับเป็นหนี้อยู่ห้าพันเมื่อกี้ได้ค่ะ เลยให้ไปเจ็บพันแต่มาจะดูเป็นรายๆอยไม่ได้หมายว่าเป็นหนี้สตมาจะต้องจ่ายช่วย,วยไม่ใช่เมื่อกี้ตมาไม่ได้ให้เขาทำอะไรก,ก็รู้อยู่ว่ามันเหมือนชั่วโมงนี้ยังไ,ม,งไม,ม่ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เราก็ดูแล้วก็ได้แค่นั้นก็จบเนาะนี่ก็ยัดโยมก็เห็นอีกหนึ่งก็สมควรก็ขอจุดติตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยค่อยดูต่อ